รถนี้จะขายฟรีครับจะมีระบบสนามแข่งขันนะ เอ จี วี ด้วยนะครับที่นี่นะครับมาขับรถได้เลยแล้วจะมีสถานท่องเที่ยวแบบนี้ด้วยนะครับก็จะมี M Cafe นะครับก็เห็นลักษณะนะเป็นลักษณะย้อนยุคไปนะครับสมัยของโบราณนะครับ สนามแข่งขัน เอ จี วี ครับอ่านะครับมีลักษณะของเขานะครับ ก็เห็นว่าชาวจีนกับชาวไทยครับ รวมกันนะครับ รวมหุ้นกันนะฮะ นี่ครับฟรีนะครับคันนี้ มุมมองสวยครับวันนี้นะครับใกล้จะ ตะวันลับขอบฟ้านะครับ ครับก็จะมีอาเซียนเทสนะครับโอท็อปนะครับเป็นสาขาโอท็อปนะครับทั่วอาเซียนครับมาขายของครับที่นี่ครับก็มาได้เลยครับบริเวณนี้นะครับก็ เอ่อตัวนี้เป็นไอดอลนะครับเป็นม้านะครับทำจากเศษเหล็กนะครับก็มาประดับประดานะครับแล้วก็ รู้สึกว่าเป็นลักษณะเป็นชาวจีนนะสวยงามนะครับในการทาสีนะครับก็โอเคนะครับรูปม้าตัวนี้นะครับ นะครับก็จะมีนักสวนสิบแปดอรหังนะครับที่กงจะมีอ่า วี เจ วิลล่านะครับจะมีทางเดินอเนกประสงค์นะครับจะมีสวนกระต่ายนะครับที่จะมีอ่าริมน้ำด้วยนะครับที่นี่จะมีเยอะแยะนะครับสวน ท่องเที่ยวที่นี่นะครับครับก็จะมีรถม้าบริการด้วยนะครับที่นี่อย่าลืมครับมาเที่ยวได้นะครับ แล้วก็จะมีช้างนะครับ ก็นี่คืออยู่ข้างหน้านะครับ Dinosaur นะครับ Park นะครับ ก็คนเยอะแยะนะครับสำหรับวันนี้วันเด็กนะครับ ใช่ใช่รู้ไหมใช่บัตรประชาชนมา ก็การมีการบริการนะครับรถสามล้อดีไซน์นะครับสวยงามครับแต่งสวยงามแต่ง สีได้อ่า แต่งแบบนะครับสวยงามนะครับอย่าลืมครับมาท่องเที่ยวได้เลยครับที่ด่านนอกนะครับ เอาละครับ นี่คือซื้อบัตรซื้อตั๋วบริเวณนี้นะครับ เนี่ยครับไดโน